สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับทอสดี้นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมเป็น Citroen 2CV นะครับ ของค่าย Majorette นะครับ นี่ครับประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับรถนี้โหทรงคลาสสิกมากนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ นะครับไฟหน้า2อันนะครับ แล้วก็ตะแกรงด้านข้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล้อผมชอบล้อมากเลยนะครับเป็นล้อแบบตันๆดีนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ ลวดลายก็จะเรียบๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทรงมันคลาสสิกสวยมากแล้วก็หลังคานะครับหลังคาจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตรงกระโปรงนะครับจะเปิดได้ด้วยนะครับ กระโปรงเปิดประมาณนี้ นี่ครับ ดูความละเอียดข้างในครับผม ดูตรงห้องเครื่องนะครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับดูห้องเครื่อง ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยเลยทีเดียวครับผม อันนี้ผมเปิดได้มาจากในล้อนะครับผมเห็นเขาบอกว่าตัวนี้หายากนะครับก็ไม่รู้ว่ายากจริงไหมผมถามพี่ๆในกลุ่มที่เขาเล่นรถเหล็กกันเขาบอกว่าหายากนะครับแต่ยังไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมนะครับผม วันนี้ผมก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ ไปหาสะสมกันได้ครับผมในแพ็คผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ผมเปิดได้มาจากในล้อนี่ครับ ประมาณนี้นะครับสวยมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับแค่จะมารีวิวคุณปู่ให้ดูนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ลองวิ่งดูนี่ครับประมาณนี้ครับผม สวยงามครับขอบคุณนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับรีวิวรถคันนี้นะครับ Citroen 2CV นะครับผมขอบคุณครับ